ในที่สุดก็ถึงเวลาที่จ่าฝูงสะดุด และพวกเราจะกลับไป ยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ก็กลับมาแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเอาชนะเวสต์แฮมได้ แล้วก็พุ่งขึ้นไปอยู่อันดับที่แปดเอ่อแปดครับ แต่ก็เป็นรองอีกทีมหนึ่งที่แต้มเท่ากัน เสียดายเมื่อวานนี้ชนะแค่สองลูก เพราะว่าถ้าชนะอีกลูกหนึ่งเนี่ยนะฮะหรือว่าอีกสองลูกเนี่ยเผลอๆจะแซงเพื่อนรักซะด้วย นี่เป็นไง อีซักก็ยิงได้ ฟอร์เรนเวก็ฟอร์มดี โจโกเมสที่ลงมาก็ฟอร์มเด็ด มีอะไรเกิดขึ้นในเกมนี้บ้างครับ ไปลุยกันในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลแบบเจาะลึก โดยแฟนหงส์เพื่อแฟนหงส์เจาะตลาดสาดข่าวหงส์กับเกมเอง จบเกมแล้วใครอยากตามข่าวไวๆ ต้องลองนี่เลยครับ Browsing Assist เป็นฟีเจอร์สำหรับคนรุ่นใหม่ด้วย Galaxy เอ ไอ ตัวนี้จะช่วยสรุปเนื้อหาบนหน้าเว็บไซต์ให้มันสั้น กระชับ และตรงประเด็นทันที หรือไปเจอเว็บไซต์ต่างประเทศ ก็กดแปลภาษาได้ในคลิกเดียว สะดวกมากครับสำหรับคอบอลห้ามพลาดเด็ดขาดครับกับฟีเจอร์นี้ Welcome to เจาะตลาดสาดข่าวหงส์นะครับ ก็ขอบพระคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ Samsung Galaxy เอ ไอ นี่เรามี Samsung ตัวนี้มานะครับนี่ซึ่งแน่นอนนะครับผมใช้ฟีเจอร์อย่างที่บอกไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าวันนี้เนี่ยเราใช้ฟีเจอร์สรุปอะไรไปบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนไปพูดถึงเรื่องของ Samsung ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนของเราเนี่ยนะครับ ต้องคุยกันเรื่องของทีมเรากันก่อน ไอ้ที่เคยบอกว่าเฮ้ยเกมเองเนี่ยมันพากลิเวอร์พูลยังไงก็ไม่ชนะเนี่ยวันนี้ไม่จริงแล้วนะครับ เพราะว่าล้างอาถรรพ์สำเร็จแล้ว ปลดล็อกพร้อมๆกับอเล็กซานเดอร์อีซักเลยครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลของเราเนี่ยก็กลับมาคว้าชัยชนะได้สำเร็จในเกมเยือนที่ก่อนหน้านี้เก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับ แถมสำคัญกว่านั้นคือวันนี้ลิเวอร์พูลเราได้ clean sheet ด้วย ประเด็นที่น่าสนใจมีเรื่อง สี่ ประเด็นที่หยิบยกมาครับ แต่ก่อนไปฟังคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เกมเองกันก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับกับข้อแรกชัยชนะที่รอคอยครับ ก่อนเกมวันนี้กับเวสต์แฮมเนี่ยนะครับอาร์เนอร์ได้ออกมาบอกว่าทีมลิเวอร์พูลของเขาเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างแน่นอน และสิ่งที่เขาทำก็เริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมวันนี้เลยครับอลิสันเบเกอร์เฝ้าเสาครับแนวรับใช้โกเมสเป็นแบ็คขวาเกอร์เคสเป็นแบ็คซ้าย คู่เซนเตอร์เป็นโกนาเต้กับเฟอร์จิลฟานไดแดนกลางมีกราฟแมกกาและฟอร์เรนเวียตเหมือนเป็นเบอร์สิบฝั่งซ้ายใช้กักโป หน้าเป้าเป็นอีซัก และเซอร์ไพรส์ครับอาร์เนอร์ drop ซาร่าแล้วให้สโบสไลยืนเหมือนเป็นมิดฟิลด์ฝั่งขวาแทน โดยเขาบอกว่าที่ drop ซาร่าเนี่ยเพื่อต้องการพักเท่านั้นนะครับ เกมเริ่มมากลายเป็นว่าลิเวอร์พูลนั้นเหนือกว่าเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมมากๆครองบอลได้เยอะกว่าครับบุกได้อย่างลื่นไหลด้วยการนำของฟอร์เรนเวียตที่เป็นคน create play และสร้างสรรค์เกม โดยในครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลมีโอกาสเน้นๆอยู่ สองสาม ครั้ง อย่างลูกตวัดของอีซักตรงหน้าปากประตูแล้วก็ลูกยิงของเวียตที่โดนอิราร่าเซฟไว้ได้ทั้งหมดก่อนที่จะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ครับเรียกได้ว่าการเคลื่อนเกมในครึ่งแรกของลิเวอร์พูลเนี่ยลื่นไหลมากๆโดยเฉพาะการเล่นของเวียตครับแต่ยังติดที่จังหวะสุดท้ายที่บรรดาตัวรุกเนี่ยยังไม่นิ่งพอเหมือนจากกักโปที่จับบอลลั่นหลายครั้ง หรือแม้แต่อีซักเองที่ก็ดูเงียบๆครับในเกมนี้แต่พอเริ่มครึ่งหลังมาครับกลายเป็นว่าเวสต์แฮมก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครองบอลบุกมากกว่าเกือบ สิบ นาที แต่ดีที่เกมนี้เนี่ยแนวรับลิเวอร์พูลกลับไปเล่นง่ายๆเอาชัวร์แล้วก็ช่วยกันได้ดีครับพอลิเวอร์พูลป้องกันได้เนี่ยสุดท้ายก็มีจังหวะโจมตีกลับนะครับลิเวอร์พูลมาได้ประตูขึ้นนำก่อนครบ หนึ่ง ชั่วโมงเล็กน้อยครับจากจังหวะที่ฟอร์เรนเวียตนั้นแทงช่องสุดสวยหน้าเขตโทษให้เคอร์ดี้กักโป ตวัดปาดเข้ากลางและกลายเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักครับที่แปลูกนี้เข้าไป มุมเนี่ยโอ้โหเหลือน้อยมากๆ แคบมากๆ แต่ว่าอีซักทำได้ครับ ยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลได้สำเร็จส่งให้ทีมขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นก่อนหมดเวลาไม่ถึง สิบ นาทีครับลูคัสปาเกต้าก็ถูกไล่ออกหลังได้ใบเหลืองที่ สอง จากการแสดงความไม่พอใจต่อผู้ตัดสินอย่างดาเลนอิงแลนด์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าบ่นไม่หยุดเลยครับเดินไปด่าไม่หยุดเลยนะฮะผู้บรรยายภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่าโง่มากๆครับและสุดท้ายเนี่ยเขาก็โดนใบแดงออกไปจริงๆ ชาวเน็ตถึงกับแซวว่าเอ๊ะนี่ปาเกต้าวางงานหรือเปล่านะ แล้วมันก็ส่งผลให้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับลิเวอร์พูลสวนกลับแล้วโกเมสก็คอร์สเข้าไปให้กักโปพักบอลแล้ววอลเล่เข้าไป สองศูนย์ ฝังขุนค้อนและคว้า สาม แต้มได้สำเร็จครับก็จบเกมครับเอาเป็นว่าลิเวอร์พูลก็ชนะไป สองศูนย์ นะครับแล้วก็คว้า สาม แต้มได้สำเร็จในเกมนี้ เพราะฉะนั้นนะครับในประเด็นที่สองเนี่ยมี หนึ่ง คนที่อยากจะขอชมมากๆ เป็นคนที่ฟอร์มดีฟอร์มเด่นจนผมรู้สึกว่ายกให้เป็น Man of the Match เลยนะครับโกเมสนั่นเองครับกับประเด็นที่สองโจโกเมสตัวรับจบของเราครับตลอดเวลาในฤดูกาลนี้ครับตำแหน่งที่ดูเป็นปัญหาอย่างหนึ่งของลิเวอร์พูลก็คือการที่ตำแหน่งแบ็คขวามีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงเยอะมากๆนะครับจากการบาดเจ็บของสองแบ็คขวาอย่างคอนเนอร์บรัดลีย์และเจอร์มี่ฟิมปงที่ผลัดกันเจ็บเลยแล้วก็กลายเป็นว่าโซบอสไลน์เนี่ยต้องเป็นแบ็คขวาจำเป็นนอกจากโซโบแล้วก็ยังมีอีกหลายคนมากๆที่ลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาของลิเวอร์พูลครับมันจะเป็นเคอร์ติสโจนวัตรุเอนโดก็เคยได้ลงเล่นแล้วนะครับหรือแม้แต่คาเวนลามซี่ที่เหมือนจะหลุดจากสารระบบของทีมไปแล้วก็ได้โอกาสลงเล่นในเกมคาราบาวครับแน่นอนว่ากองกลางอย่างโจนหรือว่าโซโบเนี่ยเล่นตำแหน่งนี้ได้ไม่น่าเกลียดแล้วครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือพวกเขาเนี่ยไม่ได้เล่นตำแหน่งที่พวกเขาถนัดบางอย่างที่อาจจะทำได้ดีและมีบางอย่างที่พวกเขาอาจจะทำไม่ได้แบบฟูลแบ็กทั่วไปแล้วมันก็ส่งผลให้เกมทางด้านขวาของทีมเนี่ยมันดูไม่ประติดประต่อครับสุดท้ายครับเมื่ออาร์เนอร์ตัดสินใจเลือกจะใช้โจโกเมสลงเล่นในตำแหน่งนี้เนี่ยปรากฏว่าเขาทำได้ดีมากมันเลยกลายเป็นข้อแตกต่างที่เกิดขึ้นในเกมนี้ครับโกเมสสามารถสร้างความแตกต่างในเกมรับทางด้านขวาได้ต่างจากนักเตะที่ไม่ใช่แบ็กอาชีพนะครับและเขาสามารถทำผลงานตรงนี้ได้ดีมากกว่าทั้งโซโบและโจนด้วยซ้ำไปและอาจจะดีมากกว่าทั้งแบรดลีย์และฟริมปงด้วยสำหรับนัดนี้นะครับการเล่นเกมรับวันนี้ทำได้ดีมากนะครับกับการเอาตัวรุกของเวสต์แฮมอย่างอยู่หมัดและอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถเล่นเกมรุกสอดประสานกับโซโบสไลได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อทั้งจังหวะการเติมขึ้นไปการครอสเข้าไปในกรอบเขตโทษนี่คือการเล่นที่แตกต่างไปจากแบ็คคนอื่นๆในซีซั่นนี้ครับโกเมสเนี่ยครอสบอลเยอะมากอาจเพราะส่วนหนึ่งก็คือการไม่มีซาร่าครับก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านบอลไปที่ซาร่าเขาสามารถเลือกได้เลยว่าจะครอสทันทีหรือว่าทำชิ่งกับเพื่อนก่อนและเจ้าตัวก็เลยมีแอสซิสต์ประดับบารมีไปในเกมนี้ครับสถิติของโกเมสในเกมนี้คือจ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับจ่ายบอลเข้ากรอบเขตโทษคู่แข่ง เก้า ครั้งดักตัดบอล สาม ครั้งเคลียร์บอล สอง ครั้งเอาบอลกลับมาครองได้ สาม ครั้งและมี หนึ่งแอสซิสต์การมีอยู่ของโกเมสในเกมนี้คือข้อดีที่อาร์เนอร์เนี่ยยอมปรับแล้วมันก็ส่งผลดีต่อทีมทันทีนะครับแล้วก็คาดหวังว่าหลังจากนี้เนี่ยโกเมสจะรักษาสภาพร่างกายให้ดีเพราะถ้าวัดฟอร์มตอนนี้เนี่ยผมว่าเขาคือคำตอบในตำแหน่งแบ็คขวาของเราเลยแต่ว่าคำตอบที่ทำให้ผมเนี่ยหาข้อมูลมาฝากเพื่อนๆได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้แล้วก็สรุปข้อมูลได้รวดเร็วเนี่ยนะครับผมมีคำตอบให้เพื่อนๆและเป็นคำตอบที่อยากจะฝากไว้สำหรับคอบอลด้วยไปดูคำตอบผมกันครับว่าเอ๊ะผมหาข้อมูลเหล่านี้ได้ง่ายและไวจากอะไรกันแน่ ไปเลยครับ เพื่อนๆครับใครเป็นบ้างครับเวลาดูลิเวอร์พูลดึกๆแล้วเช้าก็ต้องรีบไปทำงานต่อเพราะเห็นเพื่อนคุยกันเรื่องข่าวเด็ดๆในกลุ่มเนี่ยแต่ว่าเราก็ดันไม่มีเวลาอ่านซะอย่างนั้นผมเคยเป็นครับจนมาเจอ เอ ไอ ตัวนี้เลยครับ Browsing Assist คือฟีเจอร์ในแอป Samsung Internet ที่ใช้ Galaxy เอ ไอ เพื่อสรุปเนื้อหาในหน้าเว็บไซต์ให้มันสั้นลงแล้วก็แปลเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยนะครับเป็นภาษาไทยได้ด้วยช่วยผู้ใช้งานเนี่ยประหยัดเวลาและทำความเข้าใจข้อมูลจากบทความยาวๆได้อย่างง่ายดายเป็นแฟนหงแดงอย่างเราเนี่ยก็ต้องรู้ทุกเรื่องโดยไม่ต้องเสียเวลาเพราะฉะนั้นครับตัวช่วยตัวนี้ช่วยคุณได้แน่นอนวันนี้ครับผมมีหนึ่งฟีเจอร์เด็ดจาก Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ที่ทำให้การตามข่าวฟุตบอลของเราเนี่ยมันง่ายและก็ไวขึ้นมากๆเลยครับฟีเจอร์ที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับมันใช้งานในแอปพลิเคชัน Samsung Internet เพื่อสรุปเนื้อหาบนหน้าเว็บขั้นตอนในการใช้ฟีเจอร์นะครับช็อตแรกเนี่ยนะฮะคุณเปิดมาเลยนี่แบบที่ผมเปิดช็อตแรกมาเลยครับคุณเปิดใช้งานนี่เลยกดปึ้งเรียบร้อยนะครับทีนี้เนี่ยก็เปิดอินเทอร์เน็ตของ Samsung แล้วก็ไปที่หน้าเว็บเนี่ยผมตอนนี้ผมเปิดเว็บอยู่แล้ว Sky Sport นี่เป็นเว็บที่ใช้ประจำอยู่แล้วนะครับเข้าไปดูข่าวตอนนี้ข่าวเป็นภาษาอังกฤษอยู่ถูกไหมครับทีเนี้ยคุณกดไอคอนตัวช่วยการเรียกดูครับนี่ครับตัวนี้นะครับ Browsing Assist กดปึ้งผมจะเลือกการสรุปครับกดเข้าไปสรุปเขาก็จะใช้เวลานะครับในการที่จะสรุปเนื้อหาออกมาให้เรานี่เลยเลือกกดที่แปลเป็นไทยแล้วก็เนี่ยเรียบร้อยครับประมาณนี้ฮะ นี่แหละครับเป็นไงฮะสุดยอดเลยใช่ไหมครับตัวช่วยของผมมันทำให้ผมทำงานสะดวกขึ้นมากครับคุยสนุกทุกเรื่องฟุตบอลได้กับ Galaxy เอ ไอ บน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับเป็นไงบ้างครับมันทั้งง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากๆคุณสามารถคุยฟุตบอลได้สนุกมากขึ้นกับ Galaxy เอ ไอ แล้วก็ Browsing Assist ที่ผมแนะนำไปนะครับอย่าลืมฝากไว้ด้วยครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra กับโหมด Browsing Assist ที่ใช้ Galaxy เอ ไอ ในการช่วยคุณสรุปข่าวฟุตบอลนะครับพอมันง่ายแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ผม remind ถึงหนึ่งคนที่เล่นดูเหมือนง่าย แล้วก็ทำให้ทุกอย่างลื่นไหล เป็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยเห็นเขาเล่นมาทุกอย่างดูง่ายแล้วก็ดู create แล้วก็ดูมีความสดใหม่เพิ่มมิติในการทำเกมรุกกับลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดีใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึงฟลอเรนเวียตและนี่คือประเด็นที่สามเกมที่ดีที่สุดของฟลอเรนเวียตครับถ้าถามว่าเกมนี้ใครควรเป็น Man of the Match ครับแน่นอนว่ามีหลายคนที่ฟอร์มน่าประทับใจโกเมสก็ใช่หนึ่งในนั้นครับกักโปเองก็มีหนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์แถมลงมาช่วยเกมรับตลอดเวลากราเฟนแบร์กก็โดดเด่นในแดนกลางกับการพาบอลขึ้นหน้าแต่ว่าคนที่เด่นที่สุดในเกมนี้จนบางทีเราอาจจะเรียกได้ว่านี่เป็นเกมที่ดีที่สุดของเจ้าตัวเลยก็คือฟลอเรนเวียตแหละครับถ้ามองให้ตัวเลขครับเวียตในเกมนี้อาจดูไม่โดดเด่นอะไรนักสถิติจ่ายบอลสำเร็จ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ key pass หนึ่งครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จหนึ่งครั้งดวลบนพื้นชนะสามครั้งเอาบอลกลับมาครองได้สามครั้งโอกาสยิงหนึ่งครั้งตัวเลขพวกนี้มันไม่ได้บ่งบอกถึงฟอร์มที่สุดยอดเลยสักนิดนะครับแม้ว่าจะไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์แล้วก็สร้างสรรค์โอกาสได้เพียงแค่ครั้งเดียวแต่ใครก็ตามที่ดูเกมจะรู้ว่านี่เป็นผลงานที่ดีที่สุดของเวียตครับเพราะว่าเขาคุมจังหวะเกมได้อย่างยอดเยี่ยมจากตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกที่เขาถนัดและเมื่อเขากลายเป็นจุดศูนย์กลางของทีมความโดดเด่นของเวียตก็ยิ่งเปล่งประกายมากกว่าเดิมครับวันนี้มันดีตรงที่เวสต์แฮมเนี่ยเข้ามาถึงตัวเวียตเลยนะครับและเกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยแทบทุกจังหวะต้องขึ้นที่ฟลอเรนเวียตรวมถึงประตูของเลสเตอร์อีซักเองที่เวียตก็มีบทบาทสำคัญอย่างมากกับการจ่ายทะลุช่องให้กักโป และมีอีกหลายจังหวะครับที่ถ้าเกมรุกเรานิ่งกว่านี้เนี่ยเวียตก็น่าจะมีอีกหลายแอสซิสต์เลย อีกข้อที่ขอชื่นชมเวียตในเกมนี้ครับคือเรื่องของการ pressing และแรงปะทะ อย่างที่ข่าวออกมาบอกนะครับว่าเวียตเนี่ยเพิ่มกล้ามเนื้ออีก สองจุดห้า กิโลเพื่อเอาไว้ปะทะกับเกมที่หนักและก็เร็วขึ้นของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วเราก็สัมผัสได้เลยว่าเกมนี้นั้นเป็นแบบนั้นครับเขาวิ่งบีบวิ่ง press จนนักเตะเวสต์แฮมต้องสาดบอลทิ้งแล้วเราก็ได้บอลมาบุกต่อ หรือว่าการเข้าปะทะหลายๆครั้งในวันนี้เนี่ยเวียตก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ตอนนี้ความหวังก็คือเขาจะต่อยอดจากฟอร์มนี้ได้ยังไง เมื่อต้องมีบางวันที่เจ้าตัวนั้นจะไม่ใช่นักเตะที่เป็นศูนย์กลางของทีม หรือว่ากันตรงๆก็คือเมื่อบางครั้งที่ซาร่าลงมา แล้วบอลกลับไปผ่านที่ซาร่ามากขึ้น อันนี้แหละครับคือจุดที่น่าสนใจ บางทีเนี่ยนะครับเวียก็ต้องแสดงออร่าของตัวเองออกมาให้มากขึ้น ให้ซาร่ายอมรับแล้วก็เข้าใจว่าคนที่จะมานำทีมในยุคสมัยต่อไปก็คือเวียตแล้วก็ยอมเล่นตามจังหวะของน้องบ้าง เรื่องนี้เนี่ยต้องมารอดูกันนะครับเพราะว่าพอไม่มีซาร่าอยู่ในทีมเนี่ยทำไมเวียตมันถึงมี flow มีจังหวะที่ดีเหลือเกิน อันนี้น่าสนใจ ถ้าอย่างนั้นครับในเมื่อเราพูดถึงซาร่าไปแล้วเนี่ยเราจะไม่พูดถึงซาร่าในประเด็นที่ สี่ เลยก็คงไม่ได้ กับประเด็นที่ สี่ ครับอนาคตของโมฮาเหม็ดซาลาห์ตอนนี้ลิเวอร์พูลสามารถกลับมาชนะได้แล้วครับ โดยการที่ปลดล็อกชนะในรอบ สี่ นัด แน่นอนว่าเกมนี้เราเห็นสิ่งที่อาร์เนอร์ทำแล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง โดยเรื่องใหญ่เลยก็คือการ drop ซาร่าไปเป็นสำรองในเกมนี้ครับ การลดความสำคัญของซาร่าด้วยการ drop ไปเป็นสำรองก่อนเกมเนี่ยนี่คือการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่นะครับ นี่เป็นเกมที่ สอง แล้วครับที่เมื่อไม่มีซาร่าในสนามลิเวอร์พูลสามารถเล่นได้อย่างไหลลื่น แล้วก็เก็บผลการแข่งขันที่ต้องการได้และนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลหลังจากนี้ก็ได้ เพราะก่อนหน้านี้กว่า เก้า ซีซั่นครับ การที่ไม่มีซาร่านั้นมักจะเป็นปัญหาเสมอ และเมื่อวันนี้ทุกอย่างกลับตาลปัตรหลายคนมองว่าการมีซาร่ากลายเป็นปัญหามากกว่าการที่ไม่มีเขาไปแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกนะครับว่าอย่าเพิ่งมองว่าซาร่าคือปัญหา เพราะการขาดซาร่าแค่ สอง เกมเนี่ยมันไม่สามารถวัดอะไรได้มากมายขนาดนั้น สิ่งสำคัญคือช่วงเวลาหลังจากนี้ต่างหากครับว่ามันจะเป็นยังไง ในวันที่การเล่นเกมรับของซาร่ากลายเป็นปัญหา และไม่มีการทำประตูมาทดแทนเกมรับ บางทีสิ่งที่อาร์เนอร์ทำในวันนี้อาจเป็นการบอกซาร่าไกลๆว่าคุณต้องเปลี่ยนไปจากซีซั่นก่อน คุณต้องกลับมาเล่นเกมรับอีกครั้งได้แล้วครับ เกมหน้าครับ ถ้าสมมติว่า drop ซาร่าอีกแล้วก็ผลงานดีขึ้นอีกครั้งเนี่ยก็น่าคิดนะครับว่าจะเป็นยังไง หรือว่าการมีซาร่ากลับมาแล้วเปลี่ยนสไตล์การเล่นมันก็อาจจะดีขึ้นก็ได้ เรื่องนี้ไม่มีใครรู้ครับ เพราะอย่าลืมว่าสถานะของซาร่าภายในทีมนั้น นี่คือตำนานของทีมครับ ที่แน่นอนว่าเขาควรจะต้องได้ลงเล่นตัวจริง ถ้าไม่เจ็บหรือป่วย และนี่คือสิ่งที่อาร์เนอร์ต้องรับมือให้ได้ครับ ถ้าเกมหน้าเขาอยากจะจัด สิบเอ็ด ตัวจริงแบบนี้อีกครั้ง เพราะว่าซาร่านั้นมีอิทธิพลในห้องแต่งตัวและนอกสนามมากๆ อาร์เนอร์จำเป็นต้องบริหารจัดการสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ เพราะถ้าย้อนกลับไปในสมัยของคล็อปครับ ซาร่าก็เคยกล้างัดกับคล็อปมาแล้วนะครับ เมื่อเขาโดน drop และกลายเป็นสำรอง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นโจทย์ให้อาร์เนอร์เนี่ยต้องใช้ man management ให้ดีเลยครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับก็ยังไม่ได้เชื่อทฤษฎีเรื่องของการมีอยู่ของซาร่าหรือไม่มีอยู่แล้วทำให้ทีมชนะมากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คือความลื่นไหลของเกม อันนี้ต้องยอมรับครับว่ามันเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยจากหลากหลายทฤษฎีเราก็ต้องมารอดูกันครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับบางทฤษฎีเนี่ยนะครับการมีหรือไม่มีซาร่ามันอาจจะได้รับการพิสูจน์อย่างชัดเจนในช่วง African Cup of Nations มันก็น่าจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นครับ แล้วมาถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ครับอาร์เนอร์ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทีมก่อน เพราะทีมของเราเนี่ยยังมีลุ้น top four อยู่ถึงแชมป์อาจจะไกลเกินเอื้อมไปแล้วเนี่ยแต่ตำแหน่ง top four เนี่ยเราห่างจากพวกเขาแค่ สาม แต้มเท่านั้น เพราะฉะนั้นอาร์เนอร์ครับคุณต้องคิดให้ดีในการวางหมากครั้งต่อไป แต่ถ้าไม่อยากคิดอะไรที่มันซับซ้อนมากมาย และมีคนช่วยคิดให้แล้วก็สรุปให้เนี่ยฝากกันด้วยครับ ช่วงท้ายของเรากับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra Galaxy เอ ไอ Browsing Assist ไปเลยกันเลยครับ สุดท้ายนี้ครับเกมขอฝากเคล็ดลับสำหรับแฟนบอลที่อาจจะไม่มีเวลาเยอะ มีเวลาน้อยมาก ๆ ในการติดตามข่าวฟุตบอล ผมเองเนี่ยก็เป็นคนคนนั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ปล่อยให้การทำงานของเรามารบกวนการเชียร์บอลหรือรู้ข้อมูลเรื่องฟุตบอลครับ ผมใช้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra พร้อมความพิเศษของ Galaxy เอ ไอ Browsing Assist นี่คือฟีเจอร์ในแอป Samsung Internet ที่ใช้ Galaxy เอ ไอ เพื่อสรุปเนื้อหาในหน้าเว็บให้มันสั้นลง และแปลเว็บไซต์เป็นภาษาอื่น ๆ ได้ด้วยนะครับ ช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยประหยัดเวลา และทำความเข้าใจข้อมูลจากบทความยาวๆ ได้อย่างง่ายดายไอ้ที่ผมมาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยก็ใช้ Galaxy เอ ไอ มาสรุปเหมือนกันครับ คุยสนุกทุกเรื่องฟุตบอลได้กับ Galaxy เอ ไอ บน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra และหากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ อยากให้ทุกคนได้ไปลองใช้ Galaxy เอ ไอ กันดูนะครับ และนี่ทั้งหมดของเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมไปสนับสนุนผู้สนับสนุนของผมด้วยนะครับ ฝากไปด้วย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra กับฟีเจอร์ Browsing Assist ที่มี Galaxy เอ ไอ คอยทำงานให้อยู่ สบายบอกเลยว่ารู้ข้อมูลข่าวสารครบถ้วนแน่นอน วันนี้เกมเองลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลแบบเจาะลึกโดยแฟนหงส์เพื่อแฟนหงส์เจาะตลาดสาดข่าวหงส์กับเกมเอง